เอาละ ซันซันหรือเปล่า หรือจะป๊อตหรือจะอีเกา เอายังไงดี
You said you would like to perform Bodyguard, right?
Yes.
ป๋ออยากโชว์กับพี่เพลงอะไร ละลาย ละลายวะ แล้วซันอยากโชว์กับพี่เพลงอะไร
อยากโชว์พิงครับ
โอ้ยคนละเพลงหมดเลยคุณโอ้โห เอาเว้ย
เอาผมมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
กูไปก่อนเลยดูทรง
ตึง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 
ตึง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 ฟรีฟรีสอนฟรี
สอนฟรีด้วย ตลอดหนึ่งเดือนขอกีตาร์ฟรี
กูไปก่อนแล้ว อ่ะฟังเพลงนะซัน กีตาร์เป็นสิ่งที่พี่อยากเล่นเก่งมากจริงๆเว้ยแล้วก็รู้สึกว่า
เอ้ามีแต่ว่า
เฮ้ยตื่นตื่นเต้นว่ะ แต่ว่า ถ้าซันแบบใจกับพี่จริงอ่ะ เราไปสอนกันนอกเกมก็ได้